ตัวแทน F I V B และ Volleyball World หารือไทย หลังสนใจเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า แนะแนวทางชาติเดียวจัดไม่ไหว วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลุยส์ อเล็กซานเดอร์ ปอนเตส โรดริเกซ ผู้อำนวยการ F I V B ประจำภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย กุยโด เบตติ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจวอลเลย์บอลโลกพร้อมด้วยนายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เรืออากาศโทชาญฤทธิ์ วงษ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียพร้อมคณะเข้าพบนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อหารือเกี่ยวกับศักยภาพของประเทศไทยและการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้ นายสมพรเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะทาบทามอีกสามประเทศในแถบอาเซียนคือฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียและเวียดนามให้เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันดังกล่าว ด้านกุยโดเบตติเปิดเผยว่าการร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นไปได้สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากภูมิภาคนี้เป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดและเติบโตเร็วที่สุดสำหรับวอลเลย์บอลในเอเชีย ขณะที่หลุยส์ อเล็กซานเดอร์เปิดเผยว่า ประเทศไทยเพียงประเทศเดียวไม่สามารถเป็นเจ้าภาพการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกได้ ดังนั้น การเป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะรับมือกับ สามสิบสอง ทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขัน โดยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ชิงแชมป์โลกจะเพิ่มทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจากเดิม ยี่สิบสี่ เป็น สามสิบสอง ทีม และจะเปลี่ยนจากจัดทุก สี่ ปีเป็นการจัดทุก สอง ปี